แม่งเซ็งว่ะไอ้เอ้ยงานยังไม่เสร็จเลย โอ้แย่ว่ะ
การบ้านอะไรวะ อ๋อไอ้เนี่ยอ๋อบูเก้ใช่ไหม
เออเซ็งเหี้ย
กูก็เซ็งเหมือนกันเออ
แล้วมึงทำไงเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไอ้เหี้ย
แย่เลยว่ะ
การเที่ยวใครให้กูตกจอนี่เหี้ยไม่ให้แม่ที่ไม่ให้กูตกเฉยเลย
อ๋อเหรอ
ทำไมวะไม่มีบันไดเหรอวะ
ไอ้สัส แอะ
เออต้องมอง
แอะ ไอ้สัสโอ้โหดูดิไอ้เหี้ยแย่เลยมึงดูคนในกลุ่มเนี่ยเหลือ4 คนเนี่ยไอ้สัส
เออ
ทำไงทำไง
ใช่จะทำยังไงอ่ะ
โอ
โอ้โหเหี้ยกูว่าเครียดแล้วเนี่ยเหี้ยกูน้ำก็ไม่ได้อาบเนี่ยแปรงฟันก็ไม่ได้แปรงน้ำไม่ได้อาบมันเซ็งเครียดเรื่องมากเนี่ย
้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยไงเพื่อนเฮ้ยไงวันนี้เป็นไงบ้างวะ กูได้ลูกฝึกกองมาใหม่เว้ย
ได้เหรอ
เออโหโคตรเท่เลยโต๊ะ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 ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายเว้ย
ทำไงวะ
บอกว่านะ
ทำไงวะสอนกูบ้างดิ
อะไรนะ
ยังไงเนี่ย เฮ้ยดูอะไรวะ
อะไรวะ
โอ้ยแม่มันใช้ไม่ได้เลยว่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยปากคนหรือตูดก็ซิล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้โห เจ็บโจ้
วะเหี้ย
โคตรเหม็นเลยที่กูไม่คิดเรื่องหลานแน่เลย
เข้าคอเลย
ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขมคอเลยอ่ะไอ้เหี้ยขมคอเลยเฮ้ยมันหันมาละเฮ้ยมันหันมาละ
เห็นมีเลย
ว้าวไม่โหเนี่ย
อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลยเมื่อกี้
มีโหแกซูเปอร์แมน
ก็จะ
เออ
เฮ้ย
ไปบอสมากินข้าวกัน
ไปดิ
เฮ้ยนิน จะไปกินไหนดีวะเพื่อนเพื่อน
เหี้ยเซเลย แล้วแต่มึงเลย
โอ้
เราทำอะไรวะเนี่ย
บ้วนปากเลยวะ
อ้าวแล้วฟันมันไม่ได้แปรงเหรอ
เนี่ยเมื่อเช้ากูไม่ได้แปรงมาเหี้ยลืม
อ๋อคือมึงบ้วนปากทุกวันเลยมึงไม่เลยเหรอ แล้วแต่มึงแล้วกัน
จริงเนี่ยบอสไม่ไหวจริงอ่ะ
ทำไมวะ
ปากเหม็นมากเลย
เออกูก็ว่าแล้วไหนเที่ยกูนั่งคุยกับมันมันยังแบบ เราปรึกษาใครดีวะเฮ้ยพี่หมอนี่ไง
เนี่ย อ๋อ
อ๋อเฮ้ย เราควรจะบอกมันยังไงดีวะพี่หมอ
กูว่านะเว้ย เรื่องนี้แบบ ลองปล่อยมันไปก่อนดีไหม
เออ
เผื่อแบบแม่งจะปรับปรุงตัวอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวพอถ้ามันไม่ทำอีกเดี๋ยวเราค่อยเตือนมันนะ
เออกลิ่นปากแม่งไม่ใช่เรื่องตลกว่ะเฮ้ย
เออกินปากก็เหมือนดาบเป็ดเลย
กลัว
ไอ้เหี้ย
เป็ดเพราะ
ตลกทั้งวันเลยแหละ
<laughs> โอ้โหแม่งแบบแต่มันใช้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไม่ไหวจริงไม่ไหว
ผมเมื่อกี้แม่งดูดิแม่งบ้วนปากเดียวแม่งไม่เคยแปรงฟันเลยอ่ะ ลิ้นแม่งก็ไม่แปรงอ่ะ
ตื่นเช้ามาใครแม่งไม่แปรงฟันวะไอ้เหี้ยฮะ
เออเราต้องแปรงกันอ่ะ
นี่มึงแปรงปะเนี่ย
ไป
อ๋อ
แต่ใช้แปรงห้องขัดน้ำห้องน้ำขาด
แปรงล่างเหรอ
แปรงบน
เออเดี๋ยวเราไปเตือนมันดีกว่า
โอเคป่ะ
เอ้ยมึงจะไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไอ้กูกะไปเวิร์กอ่ะ
ไปเวิร์กเหรอ
เออ
ไปดิไปดิกูอยากได้ไม้กลองอยู่เหมือนกัน
อ๋อไม่กล้องเหรอ นิน
เลย
ฮอบไหม เฮ้ยฮอบไหม
สติน
สตีนเลยเหรอ
อะไรวะ
เอ้มึงอะแย่วะใช้แอร์อะไรวะเนี่ย
เออมึงเมา
กูว่ากูไปทำแอร์มาใหม่แล้วนะ
เฮ้ยงั้นกูขอเปิดกระจกได้วะ
เอาเลยเลยตามไป
นินเปิดกระจกเหอะกูไม่ไหวละ เหี้ย มามึงเปิดมึงว่ามึงเปิดกระจกเหอะ
ทำไมวะ
ไม่รู้ว่ะกูว่ามันเหม็นไงไม่รู้ว่ะ
นะ
เออ แม่งเหม็นว่ะ นิน บอสกูถามตรงนะ
ทำไมวะ
มึงแปรงฟันบ้างปะวะ
เฮ้ย ก็มีบ้าง
มีบ้างนี่คือกี่ครั้งอะ ทุกวันป่ะ
ไม่วะ
อย่าบอกนะทุกวันพระ
เฮ้ย ทุกเดือนอะ
ทุกเดือนเดือนละกี่ครั้ง
เดือนละครั้งนั่นแหละกูอะ
โอ้โห
หนักเลย
ปวดหัวปวดหัว
นิน
ว่าไงเพื่อน
มึงคิดเหมือนกูไหม
คิดตั้งแต่วันแรกแล้ว
คิดตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ บอส
อะไรวะ
เนี่ย ว่าที่แอร์มันไม่ได้เหม็นหรอกว่ะ
ทำไมอะ
ว่ามึงไม่ได้แปรงฟันว่ะ
เฮ้ยมันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะแต่กูว่ากูเหม็นว่ะ
นะ
เออ
เฮ้ย
ไอ้นี่กูหวังดีนะเว้ย เออแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็นั่นไปก่อนนี่
ได้ได้
ไปเอ้ยจะถึงเวิร์กแล้วอ่ะมึงขับไปจอดก่อนแล้วกัน
เฮ้ย อ่า เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูแปรงฟันมาไม่เป็นไร
แปรงฟันมาเดี๋ยวมึงก็ลืมอีกอ่ะ
เอาหน้า
ว่ามันลืมแน่วันนี้
เออต้องเชื่อใจมันดิวะ
ฮะ
เชื่อใจมันหน่อย
เชื่อมาหลายครั้งแล้วเลย
โอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยเหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เล่นเขาเหลืออีก4 ตัวนะ
โอ้แล้วพี่
นี่จอดตรงไหนเนี่ย ไม่ดีว่า
ตรงไหนตรงนั้นก็ได้ กูว่ามึงรีบๆจอดเถอะกูเริ่มไม่ไหวแล้ว
ชิลเกิน
ไงบ้างวะเพื่อน อยู่2 วันเป็นไง
ดีสบายดี ซ้อมอย่างเดียวเลย
ซ้อมเหรอ
ซ้อมอย่างเดียวเลย
อ๋อซ้อมเดียวฟันมึงไม่เคยแปรงเลยว่างั้นเถอะ
เฮ้ยแปรง
กูไม่เชื่อหรอกที่ยังเหม็นอยู่เลยถามกูบอกตรงเมื่อกี้ที่ไอ้วันนั้นที่กูบอกไปมึงยังไม่ได้แปรงอีกใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยยัง
ยังเหรอวันนี้กูเตือนมึงแล้วนะ โอ้ยเยี่ยมกูทำอะไรไม่ได้แล้วว่ะ กูต้องให้คนอื่นพูดแล้วอ้าวเฮ้ยไงพี่หมอมาพอดี พี่หมอดีพี่
นี่ครับ
โห นี่ดูมันดิ
เป็นไงวะ เพื่อนๆก็เตือนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยมึงก็ควรจะแบบเชื่อเพื่อนบ้างดิวะ ใช่ไหมหมู
ใช่
หมูบอกมันว่าอะไรวะ
บอกว่าให้ไปแปรงฟันมันก็ไม่แปรง
มึงไม่แปลงจริงเหรอเนี่ยมอส
เฮ้ยผมยังไม่ได้แปรงเลยพี่ล้างปากผมบ้วนปากทุกวันอะ
เอาบ้วนอย่างเดียว
บ้วนปากอย่างเดียว
บ้วนที่หลังคณะด้วย
ตรงนั้นแหละ
ก๊อกน้ำนะ อ๋อที่ประจำปกติกูก็ไปบ้วนเหมือนกันเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ประจำ นะ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
โอเค บอสกูว่านะ อย่างน้อยตอนเนี้ย มีอะไรช่วยมึงได้วะ
อะไรวะพี่
รับไป
ดู เอาไงล่ะเนี่ยกู
เอาแกออกมาสิบอส
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย เคี้ยวให้ได้มาก แต่ลองห้าสิห้า เออดีขึ้นเยอะกว่าเดี๋ยวมึงต่อไปนี้มึงซื้อแบบวันละแผงแล้วล่ะ เดี๋ยวมึงพกลิตไอลิตรลีด้วยนะน้องให้หมอนะ
เฮ้ยดีขึ้นเลยนี่หว่าโอ้โห
ได้
พอกลิ่นมันดีนี่อะไรก็สดชื่นไปหมด อย่างนี้ก็มึงคงมีชีวิตอย่างสดใสแล้วบอสนะ
ดีดีทำดี